สวัสดีค่ะ คลิปนี้เฮาก็สิมาสูบน้ำค่ะพี่น้อง สูบน้ำบ่ได้สูบเข้าไร่เข้านาดอกจ้า สูบมาทำการก่อสร้างค่ะ ก่อสร้างบ้านน้อยกลางนานี่ล่ะจ้า แต่ว่าเครื่องสูบน้ำของเฮาบ่มีเด้อจ้า เครื่องสูบน้ำของเฮาก็สิเป็นเครื่องตัดหญ้าค่ะพี่น้อง ช่างเพิ่นเอามาดัดแปลงเป็นเครื่องสูบน้ำชั่วคราวค่ะ ค่ะ เพิ่นถอดใบพัดออกแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยจ้า เพิ่นก็สิใช้สายยางขนาด 1 นิ้วเนี่ยค่ะพี่น้อง ค่ะ เข้าไปสวมอยู่ในรูปั๊มหอยโข่งค่ะพี่น้อง แล้วก็ใช้แนวรัดแน่นๆ ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องตัดหญ้าเฮานี่ล่ะจ้า บ่แม่นเครื่องสูบน้ำค่ะพี่น้อง เครื่องสูบน้ำจำเป็น <laughs> จ้ะ อันนี้เฮาก็มาติดเครื่องลองใช้แล้วค่ะพี่น้อง ว่ามันจะออกมาแฮงบ่ค่ะ โอ้ ได้ค่ะพี่น้อง ได้คือกันค่ะ ได้คือเครื่องสูบน้ำเลยค่ะ ใช้เครื่องตัดหญ้าแทนก็ได้ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ น้ำก็อยู่ในคลองเนี่ยจ้า ใกล้ลดหมดแล้ว ก็เลยจะเอาน้ำมาใช้ในงานก่อสร้างค่ะพี่น้อง ขนาดสายยางเฮา 1 นิ้วค่ะ สูบความยาวพู้น สูบไปบ้านน้อยพู้นล่ะจ้า ประมาณ 50 เมตรนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ตามไปเบิ่งแรงน้ำเลยจ้า ว่าแรงน้ำสิแฮงขนาดใดพี่น้อง บุ้ย คักๆ ค่ะ แรงน้ำดีขนาดค่ะพี่น้อง โอ้ แจ๋วๆ ค่ะ แจ๋วบ่ค่ะพี่น้อง ใช้เครื่องตัดหญ้ามาแปลงเป็นเครื่องดูดน้ำจำเป็นค่ะพี่น้อง เฮาใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาใบพัดไปเข้าเครื่องตัดหญ้าแทนเด้อจ้า อันนี้เฮาก็มาเฮ็ดถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เผื่อพี่น้องคนใดมีลักษณะเดียวกัน บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใด อยากได้น้ำมาใช้ นี่ค่ะ เฮ็ดได้คือกันค่ะ ถอดใบพัดออกก็เฮ็ดตามคลิปเลยค่ะพี่น้อง บ่ยากค่ะ แจ๋วๆ บ่ค่ะ แจ๋วบ่ค่ะ น้ำก็พุ่งแรงจากๆ อยู่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปบ้านน้อยค่ะ สูบน้ำได้สบายค่ะพี่น้อง รดต้นตะไคร้ มาปักตะไคร้นำกันเด้อจ้า มาปลูกต้นตะไคร้นำกันจ้า ต้นตะไคร้กำลังงามแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ